นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องของชีวิตคนที่คล้ายๆกับนิยายเนี่ย มักจะเริ่มต้นจากความบังเอิญเสมออย่างเช่นนายเสมนี่ ความบังเอิญที่เป็นเหตุให้เขาติดเหล้างอมแงมเริ่มขึ้นเมื่อเขาเรียนอยู่ในสถาบันเปิดใหม่แห่งหนึ่ง เพื่อรองรับบรรดาวัยรุ่นที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยอันทรงเกียรติไม่ได้ แต่ถ้าเรียนจบจากสถาบันแห่งนี้อาจารย์ผู้เป็นเจ้าของสถาบันรับประกันว่ามีงานให้ทำ วิทยาฐานะก็เทียบเท่าปริญญาตรีทุกประการ วัยรุ่นที่ไม่ผ่านการสอบเอนทรานซ์ก็เลยแห่มาสมัครเรียนเป็นจำนวนมาก ที่เรียนแห่งเดิมของนายเสมนี่เป็นโรงเรียนวัดเน้นการสอนทางวิชาการควบคู่กับความรู้ในพระศาสนา มีวิชาที่เรียกว่าพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เปิดสอนโดยภิกษุสงฆ์ผู้แก่กล้าในฝ่ายปริยัติทำให้เด็กนักเรียนที่เข้ารับการอบรม เป็นคนดีมีศีลธรรมพอตัวไม่ฝักใฝ่เรื่องอบายมุข ไม่ฝักใฝ่เรื่องอบายมุขเด็ดขาด เรื่องกินเหล้าเมายาหรือว่าเที่ยวกลางคืนไม่มีในนักเรียนของที่นี่ เด็กทุกคนจะถูกธรรมะฟอกจิตใจย้อมใจให้เป็นสีขาวเหมือนผ้าบริสุทธิ์ ต่างกับสถาบันเปิดใหม่เหมือนฟ้ากับเหว สถาบันแห่งใหม่เป็นแหล่งรวมของเด็กโข่งจากทั่วสารทิศมารวมอยู่ในที่เดียวกัน ส่วนใหญ่เป็นลูกคนฐานะมีอันจะกินมาสมัครเรียนฆ่าเวลารอการสอบเอนทรานซ์ในปีหน้าฟ้าใหม่ บางรายก็เรียนรอเวลาเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ใช้ชีวิตสำมะเลเทเมาตามสบาย วัยรุ่นที่กล่าวถึงนี้เป็นพวกที่เชื่อว่าศาสนาเป็นเรื่องของคนงมงาย เอานรกมาหลอกให้กลัวเอาสวรรค์มาล่อให้หลงทำดีทำงาม สวรรค์หรือนรกนี่เป็นเรื่องที่กุขึ้นทั้งสิ้นมนุษย์เกิดมาหนเดียวตายหนเดียว ตายแล้วก็สูญสลายเป็นอากาศจะไปมีนรกสวรรค์ที่ไหนมา ตกเย็นเลิกเรียนวัยรุ่นที่ว่านี้จะชักชวนกันดื่มเหล้าสวนเสเฮฮา เข้าตำราที่ว่าพวกมากลากไป คนหมู่มากเฮไปทางไหนคนหมู่น้อยก็เฮตามไปกับเขาด้วย เพื่อไม่ให้ตัวเองกลายเป็นแกะดำในหมู่แกะขาว หรือจะพูดอีกทีก็คืออย่าเป็นแกะขาวในหมู่แกะดำ นายเสมนี่เป็นเด็กหัวอ่อนถูกชักจูงง่าย การอยู่ในหมู่นักเลงสุรานานเข้า ถ้าไม่ยอมดื่มเลยก็ดูจะกระไรอยู่ เย็นวันหนึ่งที่ร้านเหล้าใกล้สถาบัน นายเสมก็ตกบันไดพลอยโจรเพื่อนรินเหล้าให้ก็แข็งใจดื่มตามประสาคนเอาใจเพื่อน เหล้าอึกแรกที่ล่วงพ้นลำคอมันขื่นขมหน้าคลื่นไส้จนแทบจะถุยทิ้ง ดื่มเสร็จก็ยังเหม็นตลบไปทั่วปาก ไม่น่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มีคนนิยมกันทั่วโลก ดื่มน้ำก๊อกยังดีกว่าเป็นไหนๆแต่เพื่อนก็ยังคะยั้นคะยอให้ดื่มอีกสองสามแก้ว ลงท้ายนายเสมถึงกับมึนเมาหัวหมุนรากแตกรากแตน ไม่มีวี่แววว่าจะเป็นนักดื่มคอทองแดงในอนาคตไปได้เลย เผอิญการดื่มครั้งแรกเป็นเหตุให้เพื่อนๆสบประมาทว่าไก่อ่อนเพิ่งสอนขัน เหล้าเข้าปากหน่อยเดียวก็รากเขียวรากเหลือง น่าจะนุ่งกระโปรงมากกว่ากางเกงเอาว่าเข้าไปนั่น หลังจากเพื่อนชวนดื่มเหล้าหลายครั้งต่างกรรมต่างวาระ สิ่งแรกที่เขาเสพติดก็คือการสวนเสเฮฮาในวงเหล้า สุรานี่ได้ชื่อว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยใครเคยสุขุมลุ่มลึก ก็จะเปลี่ยนเป็นตลกคะนองไม่ถือเนื้อถือตัว บางคนเย่อหยิ่งถือว่าเป็นลูกคนรวยเคยวางก้ามเป็นผู้ดี ก็สามารถนั่งดื่มเหล้าได้แม้แต่ร้านรถเข็นริมถนนด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้ใจกล้าหน้าด้านเพราะว่าครองสติไม่อยู่ ที่สำคัญ เหล้ามันขื่นขมระคายคอเฉพาะแก้วแรกๆเท่านั้น พอมึนได้ที่ไม่ต้องมีใครรินเหล้าให้ก็ยกขวดรินใส่แก้วเอง ยิ่งมีสาวๆวัยรุ่นจับตามองก็ยิ่งนึกขลังอยากจะโชว์ว่าข้านี้แน่มาก ดื่มเป็นขวดก็ไม่เมา อันเป็นความสนุกสนานของคนเขลาเห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักเป็นดอกบัว กว่าจะรู้ตัวอีกทีนายเสมก็ติดเหล้าซะงอมแงมถึงเวลาต้องดื่มถ้าไม่ได้ดื่มจะเกิดอาการแพ้ อาเจียนโอกอ้างแต่ว่าเป็นการ อ้วกลมแสดงว่าหิวเหล้าเต็มฟัด ถ้าได้ซดก็ไปสักแก้วสองแก้วอาการแปลกๆนี่จะหายไปเป็นปลิดทิ้งทีเดียว ถึงชั่วโมงนี้เพื่อนๆไม่ต้องยยอให้ดื่มแล้ว นายเสมนั่นแหละที่ลงทุนซื้อเหล้ามาชวนเพื่อนตั้งวงสังสรรค์ ทั้งที่ยังไม่มีรายได้ของตัวเองแม้แต่สตังค์แดงเดียวต้องแบมือขอเงินพ่อแม่อยู่เป็นนิด นายเสมก็ใช้ลิ้นคารมกะล่อนปล้อนปลิ้น หลอกพ่อลวงแม่ว่ามีกิจกรรมต่างๆต้องทำร่วมกับสถาบัน มีค่าโสหุ้ยสูงพ่อแม่เคยเห็นลูกเป็นเด็กดีอยู่ในศีลกินในธรรม ก็ยอมให้เงินให้ทองอย่างง่ายดาย หารู้ไหมว่าลูกชายตกเป็นทาสสุราอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเสียแล้ว อันว่าเพื่อนในวงเหล้า ใช่จะมีเฉพาะเพื่อนชาย เพื่อนหญิงคอทองแดงก็มีมากหน้าหลายตา พอเหล้าเข้าปากก็ทำให้เกิดอารมณ์เปลี่ยวเพื่อนกับเพื่อนก็ชวนกันไปทำพิเรน โดยปราศจากความยับยั้งชั่งใจ นายเสมกับเพื่อนหญิงชื่อนงนุช ถูกอกถูกใจกัน จนฝ่ายหญิงตั้งท้องในวัยเรียนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ผิดกฎของสถาบันร้ายแรงถึงขั้นคัดชื่อออก พ่อแม่ของนงนุชเป็นคนดุถ้ารู้ว่าลูกสาวโดนใครกินไข่แดง นายเสมมีหวังถูกอุ้มไปนั่งยางกลางดงดิบแน่ ฝ่ายนายเสมเองพ่อแม่เป็นคนดีมีศีลธรรม รังเกียจเรื่องได้เสียในวัยเรียนเข้ากระดูก ปัญหาของสองผัวเมียจึงพบทางตันแก้ไม่ตก ก็เลยชวนกันไปเช่าห้องอยู่ในซอยเปลี่ยวย่านตลาดหมอชิด ซึ่งปีนั้นถือว่าอยู่ไกลสุดกูปลายตะโกนเหมือนกับบ้านนอกชนบทเราดีๆนี่เอง เรื่องเล่าเรื่องเรียนไม่ต้องพูดถึงกันอีก ระหว่างใช้ชีวิตในแบบหนีไปตายเอาดาบหน้าและทำท่าว่าจะตายสมใจนึก เพราะมีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้ เผอิญเพื่อนข้างห้องมีอาชีพเป็นโชเฟอร์ขี่รถตุ๊กๆรับส่งผู้โดยสารย่านสะพานควาย เห็นชะตากรรมของนายเสมกับเมียแล้วก็เกิดความสมเพชเวทนา สอนวิธีขับขี่รถตุ๊กๆให้นายเสมอย่างตั้งอกตั้งใจ โดยใช้เวลาสอน สามสี่ ชั่วโมงเย็นก่อนที่จะเอารถไปส่งกะ กะก็คือเพื่อนตุ๊กๆที่คอยรับช่วงต่อเอารถไปรับส่งผู้โดยสารตอนกลางคืน นายเสมเป็นคนหัวไวสามารถขับขี่รถตุ๊กๆได้คล่องภายในเวลาไม่กี่วัน โชเฟอร์ผู้อารีก็ช่วยพาไปสมัครเป็นคนขับรถตุ๊กๆที่อู่เถ้าแก่ของเขา นับแต่นั้นเป็นต้นมานายเสมก็กลายเป็นโชเฟอร์ตุ๊กๆหนุ่มฟ้อขับตุ๊กๆหากินแถวสะพานควาย ตลาดหมอชิดแล้วก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไกลกว่านี้ยังไม่กล้าไปเพราะไม่รู้เส้นทาง แต่ว่านายเสมนี่มาแปลกเขาจะขับรถส่งผู้โดยสารพอให้ได้ค่าน้ำมันค่าเช่าแล้วก็กำไรนิดหน่อย เพื่อเป็นค่าเหล้าค่ากับแกล้มเท่านั้น พอได้สมใจนึกแล้วก็เอารถไปส่งเข้าอู่กลับไปนั่งซดเหล้าที่ห้องเช่ากับเมีย ซึ่งท้องแก่ขึ้นทุกเวลานาที ฝ่ายเมียก็เป็นนักดื่มคอทองแดงนั่งดื่มกับผัวเป็นปีเป็นคลุย ตอนคลอดลูกจึงคลอดแบบอนาถาอยู่รวมกับผู้ป่วยที่ยากจนทั่วไป นายเสมแวะไปดูหน้าลูกที่เพิ่งลืมตาดูโลกหนเดียว เวลานอกนั้นนั่งซดเหล้าฉลองลูกคนหัวปีกับเพื่อนๆชาวตุกๆด้วยกัน ฝ่ายเมียกับลูกอยู่ห้องอนาถาไม่มีใครดูแล ความเป็นแม่มือใหม่ทำให้ลำบากเลือดตาแทบกระเด็น อดรนทนไม่ไหวต้องโทรขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ซึ่งเป็นคนดุ ท่านก็เห็นแก่หลานน้อยตาดำๆที่ยังนอนแบเบาะอยู่ก็รับตัวลูกสาวกับหลานไปดูแลที่บ้าน แล้วก็ประกาศว่าถ้าเจ้าเขยตัวแสบแวะมาเยี่ยมลูกเมียถึงถิ่นเสือนี่จะขย้ำไม่จมเขี้ยวเชียว นงนุชก็รู้เช่นเห็นชาติว่าตัวเองคิดผิดที่มีอะไรอะไรกับคนอย่างนายเสมขี้เหล้าเมาหยำเปพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว ตัดขาดกับเขานับแต่นั้น นายเสมหมดภาระเรื่องลูกเมียก็กลับเข้าบ้านใช้ชีวิตต่อไปตามเดิม โดยปั้นเรื่องโกหกพกลมพ่อแม่ทำนองว่า เขาตกระกรรมลำบากเพราะว่าหลงทำเรื่องชั่วๆกับเพื่อน จนหมดอนาคตทางการศึกษาพ่อแม่ก็หลงคารม เชื่อใจในอดีตของลูกชายที่เคยเป็นคนดีงามอยู่ในศีลกินในธรรม ยิ่งเห็นลูกชายประกอบอาชีพเป็นคนขับรถตุ๊กๆก็ยิ่งรักและเวทนามากขึ้น รอจนอายุของลูกครบบวชก็เลยจับบวชที่วัดใกล้บ้าน อาการติดเหล้าจะได้ถูกรสพระธรรมกล่อมเกลา ให้อย่าขาดจากมันได้ แต่เอาเข้าจริงก็มีคนไปฟ้องท่านสมภาร เรื่องพระเสมแอบดื่มเหล้าบนกุฏิ ท่านก็ให้ศิษย์วัดสะกดรอยตามไปดูเด็กก็มารายงาน พระเสมแวะร้านขายของชำครับ อาโกเจ้าของร้านเขาเกรงใจในความเป็นพระ เห็นว่าจะซื้อเหล้าไปผสมยาดองเป็นโอสถแก้โรคร้ายก็เลยยอมขายเหล้าให้ขอรับหลวงพ่อ เอถ้าอย่างนี้ก็คงต้องเรียกมากระนาบซะหน่อยถ้าไม่ยอมฟังเสียงก็คงต้องขอให้สึกละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปนิมนต์พระเกษมมาพบหลวงพ่อเดี๋ยวนี้นะขอรับพระเสมยังไม่รู้ว่าถูกจับได้ไล่ทันเดินแอนหน้าแอนหลังตามเด็กวัดเข้าพบท่านสมภาร ขณะอยู่ต่อหน้าท่านนี่กลิ่นเหล้านี่คลุ้งไปทั่วกุฏิ ท่านสมภารก็เห็นว่าขืนให้อยู่ในวัดต่อไปจะเป็นภัยต่อสงฆ์ส่วนรวม การข้างหน้าถ้าพระเณรเห็นพระเสมดื่มเหล้าบนกุฏิได้ก็จะพลอยเอาอย่างในทางที่ชั่ว ชาวบ้านรู้เข้าก็จะเกิดความเสื่อมศรัทธา ก็เลยให้เด็กวัดไปเชิญพ่อแม่พระเสมมารับรู้ความประพฤติ แล้วก็ให้พระเสมสึกออกไปเป็นฆราวาสตั้งแต่นั้น งานนี้พ่อแม่อับอายท่านสมภารจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก แต่ก็ทำให้ทั้งสองท่านในหูตาสว่างรู้ความจริงว่า ลูกชายไม่ได้โดนเพื่อนล่อลวงในทางที่ผิดเป็นตัวในเสมเองต่างหากที่ติดเหล้า ริอ่านมีเมียในวัยเรียน จับโกนหัวบวชเป็นพระแล้วก็ยังสร้างความเสื่อมเสียให้แก่สถาบันสงฆ์ พ่อแม่ก็เลยตัดหางปล่อยวัด เองจะสำมะเลเทเมายังไงก็เชิญพ่อแม่จะถือว่าไม่เคยมีลูกอย่างนี้ นายเสมก็กลับไปเป็นโชเฟอร์ขี่ตุ๊กตุ๊กอีกคำรบหนึ่ง คราวนี้เขาดื่มหนักกว่าเก่าดื่มมันตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นไม่เว้นว่าง ธรรมชาติของนักดื่มย่อมขับรถสวิสวัตเร็วเป็นจรวดแล้วก็สายไปสายมา จนกระทั่งรู้ถึงหูเฒ่าแก่เจ้าของอู่รถตุ๊กตุ๊ก เฒ่าแก่แกเป็นคนธรรมะธรรมโมถึงแม้จะโกรธจนควันออกหูก็ยังไม่รีบไล่ออก เพียงแต่สั่งให้นายเสมบวชหนึ่งพรรษาซะเพื่อสำนึกผิด วัดที่บวชก็อยู่ไม่ไกลจากอู่รถเฒ่าแก่สามารถติดตามดูความประพฤติได้ไม่ยาก เท่ากับว่าในรอบสามปีนายเสมต้องบวชเป็นพระเกษมถึงสองครั้งสองโบสถ์สองวัด ขาดอีกวัดเดียวก็จะครบเครื่องเรื่องชายสามโบสถ์ตามตำราโบราณ ซึ่งระบุว่าชายสามโบสถ์นี่คบไม่ได้ใครขืนคบด้วยจะเป็นเสนียดจันไรแก่ตนเอง เสนียดนี่หมายถึงพันไม้ชนิดหนึ่ง จันไรนี่หมายถึงชั่วร้ายเลวทราม รวมความว่าการคบกับชายสามโบสถ์เท่ากับเอาตัวไปพัวพันความชั่วร้ายทั้งหลายนั่นเอง นายเสมมีประสบการณ์คราวโดนท่านสมภารวัดแรกจับได้ไล่ทันเรื่องดื่มเหล้าบนกุฏิ คราวนี้ไม่ซื้อเหล้าที่ร้านใกล้วัดแล้วยอมถ่อสังขารไปหาซื้อร้านที่ไกลหูไกลตาชาวบ้าน สามารถดื่มเหล้าสบายใจเฉิบเกือบครบหนึ่งพรรษา แต่ความชั่วก็เผยตัวเองออกมาจนได้ ท่านสมภารเอะใจที่พระเสมไม่ยอมฉันร่วมกับพระเณรบนศาลาการประเรียน ให้เด็กวัดไปดูเด็กวัดก็เห็นกับตาว่าพระเสมเอากับข้าวที่บิณฑบาตได้ทำกับแกล้มกินแกล้มเหล้าเมาแออยู่บนกุฏิ ท่านก็เลยเรียกตัวมาอบรม รวมทั้งเรียกเฒ่าแก่มารับรู้ด้วย คราวซวยก็เลยถามหาพระเสม ถึงเทศกาลออกพรรษาสึกเป็นฆราวาสแล้วเฒ่าแก่ไม่ยอมให้เอารถตุ๊กๆไปขับหากินอีกเนื่องจากไม่ไว้ใจความประพฤติ พระธรรมคำสอนไม่อาจจะกล่อมเกลานายเสมได้เลยเพราะไม่เคยเปิดอ่านพระคัมภีร์สักหน้าเดียว ยอมตกเป็นทาสสุรายาเมาเต็มรูปแบบ สมัยนั้นหรือว่าสมัยนี้ก็ตามการสมัครเข้าทำงานต้องมีคนรับรองความประพฤติเป็นเรื่องธรรมดานายเสมหาอู่แห่งใหม่ไม่ได้ เนื่องจากขาดคนรับรอง จำเป็นอยู่เองที่นายเสมจะต้องสมสารไปกราบเท้าพ่อแม่ให้ท่านช่วยค้ำประกันความประพฤติของเขา หลังจากพูดจาโน้มน้าวจนท่านใจอ่อนยอมทำตามคำร้องขอ นายเสมยังไม่ทันดีใจพ่อก็บอกกับเขาว่า เอ็งต้องไปอดเหล้าที่วัดถ้ำกระบอก อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีซะก่อนนะ พ่อถึงจะกล้าตากหน้าไปรับรองความประพฤติให้ ผมผมยินดีไปอดเหล้าครับพ่อทุกวันนี้ผมเห็นโทษของมันพอแรงแล้ว ถ้าอย่าขาดจากมันได้ผมก็จะเป็นคนดีมีศีลธรรมไปตลอดชีวิต พอกันทีครับสุรายาเสพติด สมัยนั้นวัดถ้ำกระบอกซึ่งก่อตั้งโดยพระอาจารย์จรูญ ซึ่งมีสมญาว่าหลวงพ่อแม็กไซไซเพราะว่าได้รับการยกย่องจากสถาบันระดับทวีป ว่าช่วยบำบัดคนตกเป็นทาสยาเสพติดได้อย่างชะงัด ยังเป็นเพียงสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก ด้านหน้าสำนักสงฆ์เป็นโรงเรียนมีเรือนรักษาผู้ป่วยเป็นอาคารเรียวยาวเหมือนซองบุหรี่ มีรั้วกั้นมิดชิดจากสายตาคนภายนอก รับดูแลผู้เสพติดต่างๆเช่นเหล้ากัญชาฝิ่นมอร์ฟีนเฮโรอีนเหล้าแห้ง ตลอดจนสารระเหยทุกชนิด กลางสำนักสงฆ์ก็มีพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อจรูญอีกทีหนึ่ง ผู้ที่จะเข้ามาทำการบำบัดนั้นทุกคนจะต้องรับสัจจะกับพระอาจารย์จรูญ ต่อหน้าหลวงพ่อใหญ่เสียก่อนเมื่อรับสัจจะแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาสอบถามชื่อนามสกุลประวัติต่างๆของผู้มารับการรักษา เท่าที่เห็น พวกติดเฮโรอีนกับสารระเหยเนี่ยเป็นพวกวัยรุ่น ส่วนนักศึกษาหญิงชายนี่จะติดกัญชาและผงขาว พวกโชเฟอร์สิบล้อก็ติดยาม้าที่ปัจจุบันเขาเรียกยาบ้า ขณะที่คนวัยฉกรรจ์ขึ้นไปถึงวัยแก่เฒ่าติดเหล้าติดสุรา ก่อนเริ่มพิธีรับสัจจะท่านให้ผู้ที่มาเลิกยาเสพติดคนใดคนหนึ่งเป็นหัวหน้า นำพาพวกที่เหลือไหว้พระสวดมนต์จุดธูปเทียนบูชาหลวงพ่อใหญ่ แล้วกล่าวคำปฏิญาณประมาณว่า ถ้าข้าพเจ้าผิดคำสาบานขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน หลังจากทุกคนให้สัจจะแล้วเจ้าหน้าที่จะนำไปรักษาตามประเภทของยาเสพติด พวกติดเหล้าก็จะตามภิกษุสงฆ์ไปยังสถานที่ซึ่งเรียกว่าห้องยา ที่ห้องยานี่พระท่านให้กินยาหนึ่งถ้วยเล็กๆให้ดื่มน้ำเปล่าตามมากๆเมื่อน้ำล้นกระเพาะอาเจียนออกมาชนิดรากเขียวรากเหลืองหมดไส้หมดพุงแล้ว อาการอยากเหล้าจะหายไปเป็นปลิดทิ้งเดินทางกลับบ้านได้เลย เท่าที่ผ่านมานี้พวกขี้เหล้าจะอยากขาดจากมันได้ทุกราย เห็นเหล้าก็เฉยๆไม่มีการเปรี้ยวปากอาเจียนลมโอกอากอีก ที่สำคัญคนเลิกเหล้าได้แล้วไม่มีใครกล้าผิดสัจจะแล้วย้อนกลับไปดื่มใหม่ ด้วยมีกิตติศัพท์หนาหูว่าใครก็ตามที่ผิดคำสาบานมีอันเป็นไปทันตาเห็นบ้างก็เป็นบ้าเป็นบอเสียจริตวิปลาส กลายเป็นคนปั้มปั้มเป๋อเป๋อ หรือร้ายยิ่งกว่านั้นก็จะกลายเป็นคนป่วยด้วยโรคลึกลับนอนติดเตียงอยู่เป็นนานสองนานกว่าจะสิ้นใจตายไปอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัส ส่วนขั้นรุนแรงที่สุดจะถึงขั้นประสบอุบัติเหตุตายโหงเหตุเพราะไม่รักษาคำสาบานที่ให้ไว้ต่อหน้าหลวงพ่อใหญ่ สำหรับนายเสมอาการอยากเหล้าหายไปแล้วก็จริงแต่วันหนึ่งเขาเดินผ่านร้านเหล้าแถวนางเลิ้ง เกิดนึกขลังใคร่จะรู้ว่าถ้าลองดื่มดูสักนิดจะมีอะไรเกิดขึ้น เขาก็สั่งเหล้าแบนเล็กพร้อมโซดามาชงดื่ม แบนเล็กมีปริมาณเหล้าเศษหนึ่งส่วนสี่ของขวดใหญ่เท่านั้นเอง แต่อานุภาพทางจิตใจเกินพอที่จะทำให้นายเสมหันกลับมาเป็นขี้เมาอีกคำรบหนึ่ง ที่จริงเขาไม่ควรเอาตัวเองเป็นหนูลองยาเลยแต่ก็ทดลองไปเสียแล้ว จนย้อนกลับไปเป็นคนขี้เหล้าเมายาถูกพ่อแม่ตัดหางปล่อยวัดเป็นครั้งที่สอง นายเสมสมสารไปพึ่งใบบุญญาติผู้ใหญ่ ขออาศัยที่บ้านท่านอยู่ที่ซอยภาวนาย่านลาดพร้าว ซึ่งสมัยนั้นเป็นแหล่งใหญ่ของเด็กติดยาทั้งผงขาวเหล้าแห้ง ตลอดจนไมลอยก็คือพวกดมกาวดมทินเนอร์ซึ่งเมาไวเมาเร็วเนื่องจากสารระเหยขึ้นสมองได้ในชั่วพริบตา อยู่มาวันหนึ่งนายเสมเดินโตเต๋ออกจากบ้านแบบคนกระเป๋าแห้ง กำลังครุ่นคิดว่าจะไปรีดไถใครดีถึงจะได้เงินมาซื้อเหล้าดื่มแก้อยาก ซอยภาวนาช่วงที่เขาเดินท่อมๆอยู่เปลี่ยวไม่มีผู้คนหรือว่ารถวิ่งผ่านไปมา แต่ยังมีวัยรุ่นประเภทไม้ลอยดมกาวจนติดต้องถือขวดกาวยกขึ้นดมคล้ายๆนักร้องถือไม้ลอย นาทีนั้นไอ้หนุ่มไม้ลอยเสี้ยนกาวเต็มแก่เห็นนายเสมเดินผ่านก็ปราดเข้ามาขวางทางไว้ พลางตวาดขู่ดังลั่นทีเดียว มีเงินเท่าไหร่จงมาให้หมดนะถ้ายังไม่อยากตายอ้าวก็สวยอะสิ กูก็กำลังอยากเหล้าพอดีมึงนั่นแหละมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดขี้เหล้ามาเจอกับขี้ยาเปรียบได้กับคำพังเพยโบราณว่าฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาพบกันอ่า ตอนนั้นนายเสมอายุยี่สิบเศษ ส่วนไอ้หนุ่มไม้ลอยนั่นยังอยู่ในข่ายวัยรุ่นว่องไวปราดเปรียวกว่านายเสมหลายเท่า บวกกับใช้ท่อนไม้แถวนั้นเป็นเครื่องทุ่นแรง ฟาดร่างนายเสมแบบไม่นับแผลเนื้อตัวหัวหูฟาดจนแหลกยับไปหมด นายเสมล้มฟุบจมกองเลือดส่วนไม้ลอยเนี่ยวิ่งหนีหายเข้ากลีบเมฆ โดยไม่ได้อะไรติดมือไปแม้แต่นิดเดียวเนื่องจากดักตีชิงคนกระเป๋าแห้งเสียเวลาเปล่า ซ้ำยังทำให้อีกฝ่ายเจ็บสาหัสเป็นตายเท่ากัน กว่าพลเมืองดีจะพบเห็นร่างหมดสติและพานายเสมไปส่งถึงมือหมอที่โรงพยาบาลของรัฐ ซึ่งเสียค่าโสหุ้ยน้อยนายเสมทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็สิ้นใจตายไปคามือหมอ เขาอำลาโลกไปเพราะผิดศีลข้อที่ห้าสุราเมรยะมัชฌปมา การเว้นจากน้ำเมาและเมรัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาท แต่ก็มีผู้นิยมดื่มกันมากด้วยถือว่าเป็นความโก้ แล้วก็พูดกันว่าเป็นเครื่องดื่มเชื่อมสัมพันธไมตรีใครดื่มเหล้าไม่เป็นหรือว่าดื่มไม่เก่งจำพวกคออ่อนจะถูกสังคมขี้เมาประนามหยามหมิ่นว่าเป็นพวกชายผ้าสิ้นหรือว่า อ่าเศษชายว่าเข้าไปนั่น หารู้ไหมว่าสุราเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งใครติดงอมแงมจะพาให้เสียทรัพย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนหมดกระเป๋าต้องหยิบยืมชาวบ้านมาซื้อดื่มเป็นเหตุให้เสื่อมเสียชื่อเสียงถ้าเพื่อนฝูงญาติสนิทรู้ว่าแวะมาหานี่หลบได้ก็จะหลบทันที และใช่แต่ตัวเองจะเดือดร้อนคนเดียวครอบครัวลูกเมียก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วยเพราะว่าหัวหน้าครอบครัวมักจะอยู่ในจำพวกดื่มเหล้าเมาอาละวาด อย่างน้อยก็ขว้างปาข้าวของเครื่องใช้ถ้าเมาหนักจะทุบตีลูกเมียจนกลัวหงอเห็นพ่อบ้านเหมือนเห็นเดนนรกบุกเข้าบ้านถ้าหนีได้ก็อยากจะหนีไปให้ไกลสุดล่าฟ้าเขียว นอกจากนั้นสุรายาเสพติดยังเป็นต้นเหตุของความประมาทต่างๆ พวกขับรถไปประสบอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะดื่มเหล้าจนครองสติไม่อยู่ ถ้าไม่ขับไปประสานงาคนอื่นก็ขับรถออกนอกลู่นอกทางตกคลองตกเหวล้มตายกันนักต่อนัก ประวัติชีวิตของนายเสมถือเป็นอุทาหรณ์สอนใจเกี่ยวกับความเลวร้ายของนักดื่มเหล้า ขนาดว่าเลิกได้เด็ดขาดแล้วก็ยังมีมารดลใจให้อยากจะทดลองดื่มดูอีกว่าเลิกเหล้าได้จริงหรือเปล่า เหตุที่นึกขลังอยากจะทดลองดื่มก็เพราะความประมาทในชีวิตนั่นเอง จุดจบของเขาไม่มีหยาดน้ำตาแห่งความห่วงหาอะไรจากใครทั้งสิ้น มีแต่บอกว่าทำตัวเองให้ตกต่ำพ่อแม่อุตส่าห์ส่งเสียให้เล่าเรียนก็ยังฝักใฝ่ในทางชั่ว สุราแปลว่าเหล้าจึงเป็นสิ่งเลวร้ายห่างได้ก็ห่างไว้เถอะครับ ไม่ทดลองดื่มได้ก็อย่าเกรงใจเพื่อนฝูงยอมดื่มแก้วแรกเป็นอันขาด ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะมีอีกเป็นพันเป็นหมื่นแก้วตามมาในภายหลัง อย่างเรื่องของนายเสมที่เล่าให้ฟังวันนี้ล่ะครับ